ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ช่วยของชื่อ คิว สวัสดีเขาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ก็จะมา อยู่กับเกม Goat Simulator ปิวเลย เอาเป็นว่าเป็นเกมที่อินดี้สุดๆ คือเกมที่เถื่อนนั่นเองครับ สามารถโหลดไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดในคลิปหน้าใน อันนั้นนะครับ โอ้หวัดดี ข้าให้เว้นกับเธอ ข้าขอแต่งงาน ไอ้ ฉันรู้สึกดีใจกับฉากนี้ที่สุดแล้ว ฉันไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย ดีใจดีใจ ปิวเลยอะปิวเลย ปิวเลยไอ้ฉันกลัวฉันกลัว ไม่ต้องฆ่าฉันออกไปเลยแพ้ก่อน ขอขำแป๊บ นี่ก็จะเป็นระเบิดนะครับ น่าจะเป็นระเบิด ลองลากดูก่อน เอาลากแบบไหน เอาท่อซีเมนต์กันนะ 1 2 3 ตูม โกดแบน โกดแบน แบนเลย แบนเลย อยากจะให้รู้ว่ามันเป็นเกม อินดี้สุดๆเลยครับ แล้วเสร็จปุ๊บตัวผมก็เล็กลงครับ ไปใส่ใน ไอ้นั่นตัวผมกลายเป็นตัวเล็กขึ้นนะ ตัวโตกลับขึ้นเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมตัวเล็กเหมือนเดิมมั่ง โอเคเดี๋ยว ตัวไม่ใหญ่กว่าเดิม ว่าปะ พอที่จะชวนโอ้ยตัวแบบแป้ง
ไปมาก
โอ้โห เกือบชน เอ้ย จะชนได้เลย แม่งโคตรท่อไกลพันครับเขาเรียกกัน โอ้โห ลองชนคนทีหนึ่งไหมนะ ฟิวไปไหนแล้ว
ครับ โป๊ใจครับ
โกดไกเหม่ง โกดไกหัวเหม่ง ที่รักจะหนีไปไหนรอผมก่อน อย่าฆ่าอย่าทิ้ง หนูสิจ๊ะ จี จีจีจี ปิวไปไหนละ ลอยไปนู่นเลย โคตรอินดี้เลย นี่ครับ
จะขึ้นไป ไปแล้ว
คิวแม่งตอบโง่จริง เราต้องฆ่าไอ้รถคันนี้ได้ รถงี่เง่าที่เรา เกลียดที่สุดในโลกแปลว่า เราไปหาจอห์นนี่กันนะครับ ด้วยร่างโคตรยักษ์ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็สั้นได้แค่15 นาทีนะครับ เตือ ไส้เละ กดอินดี้ รอถังมาเปล่าไม่ต้องหรอก
คอหักแน่เนี่ย
ไม่รู้แต่เฮลิคอปเตอร์มันบินผ่านมา ตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่นะครับ ก็เพิ่งโหลดมา เดี๋ยวผมจะสอนโหลด ในท้ายคลิปนะครับว่าโหลดเกมแบบไหน ไม่โคตรใหญ่เลยใหญ่เท่าเป็ดเลย ดูแม่งใช้ตัวขึ้น โคตรอินดี้เลย ให้คนไว้คนไว้
คนไม่เคยเห็น
ไม่รู้ หรอ ต้องไปแล้วครับ จังหวะนี้ แล้วกว่าจะขึ้นไปหาจอนนี่ได้ จอนนี่เหงาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนจอนนี่ให้
เป็นเพื่อนนะครับ
ไปฆ่าจอนนี่มากกว่า อีจอขี้ น่าจอนนี่อยู่ตรงนั้นนะ สวัสดีครับจอนนี่เขาเป็นเพื่อนร่วมวง จอนนี่ปิวไปไหน จอนนี่ปิว ก็ไปเลย ตูม ใครอยากให้ผมกระโดดมั่ง คิวอยากไหม
อยาก
หนึ่งสองสามย่า โคตรดี ไม่ตายโคตรเถื่อนเลย ใครว่า แกะนี้เถื่อนมั่ง
ผมครับ
แหมงโคตรเถื่อน ชนรถปิวเลย
เออ รถนี่เหมาะเลย
อ้าว มาบัง แล้วก็ต้องเราจะใช้โกสไปเดอร์มันนะครับ ตัวไม่โคตรใหญ่ เฮ้ยมีตัวโกสอยู่ครับ เราต้องไปสะสมโกส9/20อ๋ออันนี้เป็นตัวที่จะได้รางวัลอีเวนต์นะครับ
เร็วเร็วเร็ว มา ใช้
ลองใช้ยีราฟมั่ง ตัวบอเป้ง ไม่เห็นหัว ว้าว นี่ครับตัว
กิน
ย่าฮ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 ่า ตัวบอเป้ง ไม่กลัวนะไหนก็ต้องลอง ไม่กลัวแม้แต่จะเกิด เจ็ตแพ็กมั่ง ไม่ บินไม่ไปตัวหนัก
กระโดดไงกระโดดแล้วก็ไป
เพนกวินมั่งเพนกวินยักษ์โอ้โหเพนกวินยักษ์ครับ หน้าติด เอากดตัวเดิมเลยเนี่ย
ตัวอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้
ตัวใหม่ปะ
ไหนไหนอีคิว ไหน
เมื่อกี้เจอบันได นี่ครับ
ผมมันอาจจะมีอันใหม่ก็ได้นะ สามารถโหลดได้ในศีรษะ มันก็จะให้ลิงก์แอปนะครับ ไม่ใช่ลิงก์ดิผมทิ้งไม่เป็น กระโดดแม่งตู้ ตูมจอนี่ช่วยผมหน่อย เราน่าจะไปบุกเมืองอื่นบ้างนะครับ เทอร์เวลคืออะไร
เข้าได้แล้วมั้ง
สเตย์แปลว่าเข้ามากกว่า อ้าวกลับไปกลายเป็นร่างเดิมเฉยเลย
ก็เปลี่ยนได้สิครับ
ไปเข้าท่อตั้งเมื่อกี้ดีกว่านะ
เข้าไม่ได้เหรอ ก็ได้
อ้าวเฉยเลยเฉยเลยเป็นแบบนี้
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะสอนเข้าแอปนะครับ